บอกว่าช่วยด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาแคมป์กันอีกแล้ว กับ route trip ของเราที่จะกลับไปแคมป์ที่เราเคยไปแล้วนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งเลยคือ All Camp อยู่ที่แก่งคอยสระบุรีนะคะ อยู่แถวชะอม ก็ เป็นที่ที่ติดน้ำนะ แต่ว่าวันนี้ก็ตามที่เห็นค่ะ <laughs> ด้วยความที่แบบ เป็นแคมป์หน้าร้อนเนาะน้ำก็จะน้อยหน่อยอยู่นี่นะคะ แล้วก็พื้นที่ที่นี่เขาปรับปรุงเยอะเลย รอบที่แล้วป้อมมาเนาะก็จะมีห้องน้ำแค่จุดเดียวนะคะ อันนี้ก็คือแบบ เพิ่มเป็นห้องน้ำชายเพิ่มเป็น4ห้องห้องน้ำผู้หญิงอีกคือแบบเยอะเลยเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะ แล้วก็จะมีลานที่ครั้งก่อนยังเป็นลานดินนะคะ ตรงนี้ก็คือแบบลงหญ้าแล้วก็จะมีหินกรวดนะคะริมน้ำที่ว่าเป็นลานดินเนาะก็จะมีลานกรวดเป็นหินนะคะ ด้วยก็สะดวกเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เต็มพื้นที่เหมือนกันค่ะ วันนี้คือแบบคนฟูมากวันนี้ที่เรามาคือเป็นวันสงกรานต์เลยนะ วันที่ 13 เลย ปีที่แล้วที่เรากลับมาที่นี่ก็น่าจะเป็นประมาณ 12 หรือ 11 ประมาณนี้นะคะ ก็ป้อมจำไม่ได้ รอบที่แล้วเราเจอฝนแบบน้ำหลากผ่านเต็นท์เลย แต่ว่ารอบนี้วันนี้น่าจะไม่เจอนะ อากาศดีมากแล้วเราไปดูบรรยากาศโดยรอบกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวป้อมขอไปเล่นน้ำก่อนบาย สวัสดีตอนเช้าค่ะ ก็ วันนี้ป้อมเมื่อวานไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรให้ดูเลยอ่ะ ก็ เริ่มจากตรงไหนดี <laughs> เริ่มจากเมื่อวานนะคะ ที่เรามาถึงเนาะ เรามาถึงเมื่อวานตอนประมาณช่วงเที่ยงนะคะ ก็อากาศช่วงกลางวันอ่ะจะร้อนนะคะ เพราะว่าเขามีร่มไม้อยู่เฉพาะบางจุดนะ แต่ตรงที่ป้อมเลือกกลางก็จะเป็น ใต้ร่มมะขาม แต่ก็ได้เงาแบบลำไรนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ใบเล็กนะ แล้วก็ตรงที่เลือกกลางทาร์ปนี่ก็คือเป็นกลางแจ้งเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราเอานอร์ดิกมาด้วย เพราะว่ามันต้องใช้แดดที่แบบทำให้มันแห้งนะ แล้วก็ถ้าบริเวณที่ร่มเลยนะคะ ก็จะเป็นบริเวณติดน้ำนะ ก็จะเป็นลานหินนะคะ ตรงนั้นน่ะจะติดน้ำ แล้วก็ร่มตลอดทั้งวันนะคะ ช่วงเย็นก็ได้ร่มจากฝั่งนี้ไป ก็ยังร่มอยู่ดีค่ะ แล้วก็ พอช่วงตกเย็นมาช่วงบ่ายๆเย็นๆก็พอมีลมพัดฉิวๆนะคะ แล้วก็ลงไปเล่นน้ำตรงนั้นก็พอได้เลยนะ บรรยากาศดีเลย ถึงว่าช่วงนี้จะแบบน้ำไม่ได้เยอะน้ำแค่ประมาณ แข้งประมาณตะตุ่มนะ แต่ว่าป้อมว่ามันก็พอได้เดินเล่นน่ะ ดีเลย แล้วพอช่วงเย็นมาก็มีลมฉิวๆ <laughs> สะกิดทำไม มีลมพัดฉิวๆนะคะ ก็ดีเลยค่ะ แล้วยิ่งตอนกลางคืนนะ ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยก็คือแบบนอนได้ เมื่อวานนี้กะว่าจะไปนอนพาอินนอนหลับซะหน่อยก็คือหลับไปเลยจ้ะ <laughs> อากาศดีมากตอนเย็นนะ แล้วก็ด้วยบรรยากาศที่ลานในวันนี้นะคะ คือ เต็มพื้นที่นะ ตั้งแต่เมื่อวานคือแบบดีมากเลยดูคึกคื้นดีค่ะ สนุก แต่ว่าถ้า4ทุ่มแล้วก็คืองดใช้เสียงแบบ 100% นะคะ ก็คือแบบ เงียบเลย ถึงจะแบบอย่างกลุ่มป้อมเนาะนั่งคุยกัน ก็จะแบบมานั่งเบาๆ คุยกันเบาๆ ก็ดีเลยค่ะ ที่นี่อากาศดี แล้วก็ห้องน้ำว่าจะพาไปดูห้องน้ำที่ทำใหม่ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้พาเดินไปดูเลยอะ ด้วยความที่แบบคน เยอะหน่อย เราก็ไม่กล้าไปถ่ายนะคะ พื้นที่โดยรอบก็ยังไม่ได้พาไปเดินดูเลย เดี๋ยวจะพาไปเดินดูอีกทีนะ เมื่อเช้านี้ไม่รู้ได้ถ่ายอินเสิร์ตไว้ไหม เมื่อเช้ากินข้าวต้มหม้อใหญ่มาก เรื่องร้านค้า ร้านค้าที่นี่ก็มีครบทุกอย่างเลยนะคะ น้ำคงน้ำแข็ง มี มาม่าสั่งอาหารได้ด้วย แล้วก็มีหมูกระทะด้วยสั่งได้ แต่ป้อมก็ไม่ได้สั่งมากินนะทริปนี้เตรียมกับข้าวมาเยอะ โอเค เดี๋ยวป้อมไปเก็บของก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูพื้นที่รอบๆอีกทีนะ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้ป้อมจะพาไปดูลานทั้งหมดนะคะ ก็คืออันนี้เป็นโซนใหม่นะคะที่เปิดขึ้นมาของ All Camp นะคะ เป็นลานใหม่ที่จากคลิปที่แล้วของเราปีนึงแล้วนะ ก็ยังไม่ได้มีโซนนี้นะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านบน น่าจะมีคาเฟ่นะคะในอนาคต เพราะว่าแบบพี่เขาทำไว้แบบเลี้ยว แล้วก็จะมีลานหินเอาไว้ให้กางเต็นท์ได้ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นลานหญ้านะคะ ก็กางได้เหมือนกันกางได้ทุกพื้นที่เลย วันนี้พี่เขาก็รับเต็ม steam ไปเลยค่ะ แล้ววันนี้เป็นวันที่ 13 เมษายนเหมือนกัน 14 แล้วอะ 14 แล้ว 14 แล้วค่ะ ก็เป็นช่วงวันสงกรานต์เลยนะคะ ก็เพราะว่ากระแสการกางเต็นท์มันแบบมันมาจริงๆนะ คือแบบทุกคนอาจจะแบบบางคนอาจจะอยู่บ้านกับครอบครัว แต่อันนี้ก็คือพาครอบครัวมาแคมป์กันนะคะ ก็บริเวณนี้ก็จะแบบเป็นลานที่มี ต้นไม้บ้างประปรายนะ แต่ว่าตรงกลางก็คือเป็นลานโล่งเลยนะคะ แต่ดีอยู่นะดีเลย เพราะว่าฝั่งนู้นน่ะที่มองไปอ่ะ ถ่ายเห็นไหมเอ่ย เห็นภูเขาด้วยอ่ะ ดูกันตรงนี้ดีกว่า เห็นวิวภูเขาตรงนู้นด้วยทุกคน ซึ่งอยู่ตรงเราอ่ะมันไม่เห็นนะ เพราะว่ามันแบบมันอยู่ด้านล่างไปเลย แล้วที่นี่นะเพราะว่ายังเป็น signature ของเขานะคะ ก็คือ นี่เดี๋ยวป้ามาให้ดู เขียงไม้คือแบบถ้าเราใช้เตาหรือว่าแบบเตาไม่ว่าจะเตาหมูกระทะเตาย่างสูงแบบของป้อมนะก็ใช้อันนี้ลองก่อนได้ แล้วก็บริเวณนี้จุดต่อปลั๊กจะอยู่ด้านริมเลยนะคะ นี่ จุดต่อปลั๊กยังหนาแน่นเหมือนเดิม แล้วก็มี Wi-Fi ด้วยที่นี่ Wi-Fi แรงมากนะคะ เพราะว่าคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีเลย ไวไฟเขาแรงมากชอบชอบ ไปกันต่อ ค่ะ แล้วก็ พอเข้ามาถึงลานจอดรถนะคะ ซ้ายมือของลานจอดรถจะเป็นร้านค้าที่ซื้อของได้มีทุกอย่างเลยนะ เครื่องดื่มน้ำขนมค่ะ แล้วก็ที่ ร้านค้านี่นะมีพัดลมให้เช่าด้วย ถามเช่าได้ที่นี่เลยนะคะ แล้วก็มีอาหารด้วยนะ มีอาหารได้ด้วย ใครไม่ได้เตรียมมาก็คือหมูกระทะเขามีติดป้ายไว้เลยนะคะ แล้วก็ กับข้าวก็คือสั่งที่นี่ได้อาหารเช้าไม่ต้องเตรียมก็ได้นะ มีพร้อมเลยจ้า เดี๋ยวป้อมพาไปดูห้องน้ำอีกทีปะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ห้องน้ำหญิงซึ่งทำใหม่นะ ก็ ตรงนี้ นี่เป็นจุดทิ้งขยะนะคะ ก็คือแยกขวดแยกขยะตรงนี้ได้เลย แล้วก็ มีไมโครเวฟให้ใช้ด้วย ดีมาก มีเตาด้วย ก็คือแบบถ้าไม่ได้เตรียมมาหรือเราแค่อยากอุ่นอาหารนะคะ เตรียมมาก็คือใช้ที่นี่ได้นะ แล้วก็ปิดแก๊สให้เรียบร้อย ด้านหน้าตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานจุกๆไปเลยจ้ะสามซิงค์แล้วก็รถเข็นนะมีให้ใช้ตลอด ทั่วลานเลยนะ ตรงที่ป้อมอยู่ตรงนี้จะเป็นโซนด้านในมี6คันนะด้านหน้าเมื่อกี้มีอีก3เยอะมาก ห้องน้ำโซนผู้หญิงทำใหม่เหมือนกัน ตรงนี้เป็นห้อง ส้วมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำกับห้องส้วมในตัวด้วย เปลี่ยนรองเท้าก่อนเหมือนเดิม มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ที่ห้อยก็อยู่ตรงนู้น ดีมากเลย ห้องส้วมเหรอคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้มีอ่างล้างหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีกระจกเต็มตัวกับไดร์เป่าผมให้ใช้ด้วย ไปกันต่อสำหรับห้องน้ำชาย ห้องน้ำชาย <laughs> มีตรงนึงที่แบบมันจะเป็นม่าน แล้วก็แบบว่าเอาเขาเรียกอะไรห้องน้ำที่แบบเปิดอะป้อมชอบมากเลย ตรงนี้ข้างห้องน้ำ ชายจะมีซิงค์ล้างจานที่ตรงนี้เป็นบริเวณห้องน้ำโซนเก่านะคะ ซึ่งแต่ก่อนอ่ะจะแบ่งเป็นชายหญิงอย่างละ2ห้องเนาะ ตอนนี้ก็คือฝั่งทางนี้เป็นห้องน้ำชายอย่างเดียวเลย ตรงนี้มีร่มให้ใช้มีถังดับเพลิงด้วยนะคะ support ถังขยะมีเนาะ นี่จ้าจะเป็นแบบเปิดโล่งนะคะ มีม่าน แล้วก็ตรงนั้นอาจจะเป็นแบบฝักบัวที่แบบ มาจากแบบข้างบนอ่ะ อยากลองมาอาบมากเลย แต่เป็นห้องน้ำฝั่งผู้ชายเกรงใจ แล้วด้านข้างก็ด้านหลังมีโถฉี่เหมือนเดิมนะคะ ด้านข้างก็เป็น อ่างล้างหน้า ไปเดี๋ยวไปดูลานรอบๆกันอีกที อันนี้เป็นลานโซนเดิมที่ด้านในป้อมเคยถ่ายแล้วแหละแต่ก่อนนะตรงนี้ก็จะเป็นกองทรายที่แบบก่อสร้าง ตรงนี้ก็ตอนนี้ก็คือแบบปรับให้เป็นเด็กเล่นเลยนะคะ ตรงนี้ก็แบบเราจะได้ต้นมะขามใหญ่ เราจะได้ร่มตรงนี้หน่อยตอนบ่ายๆเย็นๆลานนี้ก็คือจะร่มเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น ลานตรงกลางที่เราเลือกนะคะ ก็ร้อนในช่วงกลางวันเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าช่วงบ่ายก็อย่างที่บอกว่าได้ร่ม ส่วนมากเขาจะเลือก ลานขอบเขาเรียกอะไรลานริมน้ำ ไปเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ แล้วที่เนี่ยป้อมชอบอย่างหนึ่งเดี๋ยวป้อมพาไปดูอีกทีเขาจะมีราวตากผ้าให้ด้วยนะอันนี้ราวหนึ่งแล้วก็ มันจะมีราวที่เป็นแบบเดี๋ยวพาไปดู นี่ ช่วงนี้น้ำแห้งก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้พาลงนะคะเพราะว่า พาลงไปแล้ว เมื่อวาน ช่วงนี้น้ำแห้งก็จะประมาณนี้นะช่วงหน้าน้ำก็จะแบบดีกว่านี้อยู่ ไปค่ะ แล้วก็ตรงลานตรงริมน้ำนะจะร่มตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็มีเป็นลานหิน ไม่ได้ปูหญ้านะเพราะว่าหญ้ามันไม่ขึ้นหรอกเพราะว่ามันร่มอะเนาะ ค่ะแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งรีวิวใหม่ของป้อม ราวตากผ้าก็คือที่ลานอ่ะพี่เขาจะเอาไว้ตรงหน้าเต็นท์นะคะคือที่เนี่ยมาถึงก็คือว่ามันไม่ได้มีจุดเช็คอินนะก็คือเข้ามาที่ลานปุ๊บพี่เขาจะอยู่ตรงเต็นท์ mark อะค่ะ <laughs> แล้วก็คือแบบพี่เขาจะแบบตั้งจุดบัญชาการที่นี่ไว้เลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขาจะใช้เต็นท์ตัวอื่นไหมนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะเจอเต็นท์ตัวอื่นแต่ถ้าเข้ามาพี่เขาก็จะเข้ามาสอบถามเลยว่าจองมาหรือเปล่าเช็คชื่อเสร็จปุ๊บก็ พาดูพื้นที่นะคะก็ดีมากเลยแล้วก็ถ้าต้องการอันนี้ลงเล่นน้ำแล้วอยากได้ที่ตากผ้าก็คือ หยิบได้เลยไม่ได้ต้องชำระเงินนะคะก็มีให้ใช้อยู่เนาะน่าจะ10ตัวได้อยู่มั้งผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่มีเยอะอยู่ โอเค ไป ค่ะก็จบกันแล้วนะคะกับทริป All Camp ครั้งที่2ของเรานะคะก็เรากลับมาในพื้นที่ ในลานกางเต็นท์ที่เดิมนะคะแต่ก็มีบริเวณที่เพิ่มเติมมาแล้วก็ห้องน้ำด้วยนะที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมแบบอีกเยอะเลย แล้วก็ถ้าชอบที่นี่ยังไงนะคะติดต่อมาได้ที่เพจของที่ลาน All Camp นะคะสามารถจองแล้วก็ดูพื้นที่สอบถามค่าใช้จ่ายเรื่องเช่าของแล้วก็เรื่องสถานการณ์น้ำได้นะว่าแบบเยอะน้อยยังไงนะคะสามารถ ติดต่อได้ที่ร้านเลยและถ้าชอบคลิปนี้ของเรายังไงฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe พวกเราด้วยนะคะ เรากลับกันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน